ถือเป็นมุมมองที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับคิมยอน คยองนักวอลเลย์บอลสาวอดีตกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ที่ผันตัวมารับหน้าที่ผู้บรรยายให้กับ KBS สำนักข่าวดังของประเทศในการแข่งขันเอเชียนเกม 2022 โดยลูกยางสาวจอมเก๋าวัย 38 ปีได้วิเคราะห์คู่แข่งเกมแรกของทัพลูกยางเกาหลีใต้ นั่นก็คือเวียดนามที่พัฒนาฝีมือขึ้นมามากทีเดียวว่า เป็นเรื่องจริงที่เวียดนามกำลังเติบโตขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก อย่างไรก็ตาม กัปตันคิม ชี้ว่าการที่จะเอาชนะคู่แข่งอย่างเวียดนามไม่ใช่เรื่องน่ากังวลขอเพียงเล่นกันด้วยความมุ่งมั่นกว่าเดิม เราแพ้เวียดนามในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย ดังนั้นเราจึงต้องชดเชยในครั้งนี้ แต่หนนี้ถ้าเราใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของทีมในเรื่องของความแข็งแกร่ง และการเสิร์ฟเราก็จะสามารถเอาชนะพวกเขาได้อย่างง่ายดาย คิมยอนคยองกล่าวในรายการ พร้อมกันนี้เธอยังเน้นย้ำอีกว่า วอลเลย์บอลหญิงต้องผ่านรอบคัดเลือกด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มเท่านั้นถึงจะได้เปรียบ แต่นักกีฬาของเราคงจะเหนื่อย และต้องเจอกับเรื่องยากลำบากเมื่อต้องลงแข่งขันในหลายรายการติดต่อกัน แต่แน่นอนฉันจะสู้เคียงข้างไปกับพวกเธอ สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้ถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่ม C ในการแข่งขันเอเชียนเกม 2022 รวมกับเวียดนาม และเนปาล โดยจะหาผู้ชนะอันดับ 1 และ 2 ผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์ต่อไป